โพสต์ขายรัวๆใน Marketplace ใครว่าขายไม่ได้ อ้อแถมเทคนิคส่วนตัวให้ ด้วยนะ ดูให้จบ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพ วันนี้ก็มีเทคนิคการขายสินค้าเนี่ยนะครับใน Marketplace นะครับ แต่ว่าอันนี้จะต้องบอกก่อนว่าคุณจะต้องมีสินค้าหลายๆ รายการ หรือว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้มีสินค้าหลาย ๆ รายการ อาจจะเป็นแบรนด์อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับทำแบรนด์หรืออะไรก็ต้องหาสินค้ามาหลายตัว หรือหารูปภาพมาหลายๆรูปภาพ แล้วก็สามารถโพสต์แบบรัวๆได้เลย แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างจากตัวสินค้าของแอปพลิเคชัน Youpik เพราะว่ามีสินค้าให้เราเลือกขายเนี่ยเยอะแยะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันขายง่ายอ่า แล้วก็จะมีคนบอกว่ามันขายจังขายง่ายได้ยังไง ในเมื่อมันมีคนขายกันเยอะมากนะครับ ก็จะต้องบอกว่าอ่ะอย่างตอนนี้ผมเปิดที่หน้าแอปของ Youpik อยู่ นะครับเนี่ยลองดูที่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เพื่อนๆบอกว่าขายยากเห็นไหมครับ ต้องถามตัวเราเองก่อนว่าทำไมมันถึงขายยาก เราขายยากหรือว่าเขาขายยาก หรือว่ามันคือความคิดเรา อันนี้คือการขาย อันนี้คือจากทีมงานของผมนะครับที่เขาขายกัน ตอนนี้เขาก็ขายกันเนี่ยเห็นไหมเขาก็ขายกันทั้งวันนะครับ วันนี้เขาก็ขายกันทั้งวัน ขายได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยขายกันได้ทั้งวัน ไม่ใช่ว่าเขาขายของกันไม่ได้นะครับอ่ะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ขายของได้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูใน Marketplace นะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะเนี่ยนะครับ อันนี้คือร้านค้าของผมใน Marketplace เห็นไหมครับ มีลูกค้าทักนะครับ มีลูกค้าทัก มีลูกค้าซื้อ มีลูกค้าสนใจ เห็นไหมทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าวันนี้เราเราเลือกที่จะโพสต์หรือเปล่า เราเลือกที่จะขายหรือเปล่านะครับ เนี่ยขายเหล็กได้ ขาย ตัวลดน้ำหนักได้ ขายเสื้อผ้าได้ ขายตัวปั่น ผลไม้ปั่นน้ำปั่นอันนี้คือขายได้หมดเลยเห็นไหม แล้วมันก็มีสินค้าแบบนี้เหมือนกันใน Marketplace ประเด็นก็คือมันอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเป็นคนเลือกครับ แล้วก็เห็นสินค้าของใครได้มากที่สุดและความน่าเชื่อถือของร้านค้าเนี่ยมีมากแค่ไหน ประเด็นก็คือถ้าวันนี้คุณมีสินค้าเยอะใน Marketplace เนี่ยนะครับ มีสินค้าผมแนะนำเลยนะครับ สินค้าใน Marketplace ตั้งเอาเลยครับ ให้ได้หนึ่งร้อยชิ้น ขั้นต่ำนะหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ แล้วนะครับ อ่าอย่าลืมเข้าไปตั้งค่าโปรไฟล์ตามที่ผมสอนเอาไว้นะครับ ก็ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าดูวิธีการตั้งค่าโปรไฟล์ ที่ผมตั้งแล้วก็สอนไว้ตรงนี้ได้ มีความจำเป็นและสำคัญมาก เพราะว่ามันจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับ ตัวเราเองแล้วก็ให้กับลูกค้าและลูกค้าสามารถที่จะ ซื้อของกับเราได้ ยิ่งถ้าลูกค้ามี การเข้ามาซื้อของกับเราอยู่เรื่อยๆ มีการทักเข้ามาเรื่อยๆบ่อยเนี่ย ตัวของ Facebook เองเนี่ยเขาก็จะปรับระดับการมองเห็นของเราเพิ่มมากขึ้น อ่าเพิ่มมากขึ้นต้องบอกแบบนั้นนะครับ อ่ะทีนี้วิธีการขายรัวๆของผมนะก็คือไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับจะไม่ให้นานเกินไปคือผมก็จะเลือกสินค้าที่ โอเคอยู่ในช่วงของสินค้ากระแสสินค้าโปรโมชั่นและสินค้าที่ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากขายและที่สำคัญคือสินค้า บางรายการเป็นสินค้าที่มาจากจากกลุ่มละกลุ่มใหญ่ อ่าจากกลุ่มใหญ่พอพอได้สินค้าจากกลุ่มใหญ่มาผมก็จะเอามาลงโพสต์ขายเลยพอมีคนบอกมาว่าเอ้ยพี่ลองเอาตัวนี้ขายลองตัวนั้นผมผมจะเอามาโพสต์ขายแล้วผมก็จะแชร์ลงไปในกลุ่มของผมด้วยนะเพราะว่าในกลุ่มผมเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าอ๋อต้องเอาสินค้าตัวนี้ไปขายเพียงแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่ภูมิภาคใช่ไหมครับมันมันมีกี่ภูมิภาคนะ คือเหนือเอาเอาง่ายเหนือใต้ออกตกเอาง่ายแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเจอคุณใน Marketplace เนี่ยมี หลากหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความน่าเชื่อถืออะไรหลายๆอย่างมันมันมีองค์ประกอบหมดแต่วันนี้คุณต้องเริ่มต้นจากการขายก่อนนะถ้าคุณไม่เริ่มต้นจากการขายมันไม่มีทางเลยที่คุณจะขายได้ผมต้องบอกแบบนี้นะครับอ่าต้องบอกแบบนี้ โอเคนะนะครับอันนี้คือต้องเคลียร์ก่อนนะ ว่า คุณต้องเริ่มจากการขายและคุณก็ต้องทำมันต่อเนื่องด้วยนะครับคำว่าต่อเนื่องของผมนี่คือ ทำทุกวันอ่ะสามสิบวันอ่ะทำไปเลยครับสามสิบวันต่อเนื่อง โพสต์ขายสินค้าให้ได้วันละสิบถึงสามสิบชิ้นทำให้ได้แล้วคุณจะมียอดขาย แล้วคุณจะมียอดขายอ่ะไม่เชื่อลองดูเพราะผมทำมาแล้วครับเนี่ยแล้วผมโพสต์ไม่ถึงด้วยนะแต่ว่าครั้นี้ผมในร้านค้าของผมเนี่ยมีมีสินค้าค่อนข้างจะเยอะเป็นหลักร้อยแล้วตอนนี้ถ้าถ้าถ้าบอกอ่ะก็คือหลักร้อยชิ้นแล้วแต่ยังไม่ถึงพันชิ้นนะแต่ผมพยายามจะโพสต์ให้ถึงพันชิ้น ก็เจอสินค้าตัวไหนน่าสนใจเนี่ยหรือจะก๊อปไปไปจากของของผมนี่ก็ได้นะเนี่ยแล้วก็เอาไปโพสต์ขายกันก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสนะครับก็ขอให้ขายกันเฮงๆปังๆกันทุกคนเลย ทีนี้ผมจะเพิ่มเทคนิคให้คำว่าเทคนิคลับของผมก็คืออย่างนี้ครับผมโพสต์รัวๆนะผมไม่ได้ตั้ง step อะไรมากมายเลยเดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ดูว่าผมโพสต์ยังไงอ่ะโพสต์ยังไงนะแบบแบบไม่ได้มี concept อะไรเลยนะไม่ได้มี concept ไม่ได้มีอะไรผมเข้าไปเลือกสินค้าใน Youpik มาหนึ่งรายการ นะครับสินค้าใน Youpik หนึ่งรายการเนี่ยบางทีก็ผมก็เลือกดูเลยว่าจะเป็นอย่างเช่นพวกอ่าสินค้าฮิตติดแชร์ สินค้าฮิตติดแชร์อย่างเงี้ยผมก็เข้ามาดูครับฮิตติดแชร์ตัวไหนน่าสนใจ อ่ะเข้าไปดูทั้งหมดตรงนี้ก็ได้นะครับผมเลือกสินค้าจากกลุ่มนี้ก่อนเพราะว่ามันมีการแชร์เยอะนะครับพอมีการแชร์เยอะมีโอกาสที่คนจะซื้อสินค้าก็เยอะแล้วก็อ่ะอย่างตรงเนี้ย ค่าคอมมิชชั่นสูงมาก นะค่าคอมมิชชั่นสูงมากเห็นไหมครับผมก็อาจอ่ะผมไม่พูดพลาดผมก็เลือกสินค้าตัวนี้เลย แล้วก็เอาไปโพสต์นะครับ แล้ววิธีการก็คือผมก็จะก๊อปแบบนี้นะผมก็จะ คลิกเลยแล้วก็เซฟรูปภาพแบบพื้นฐานแบบนี้เลยไม่ต้องไม่ได้ทำรูปภาพด้วยนะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับอ่ะเซฟรูปภาพไป แล้วก็คัดลอกข้อความ คัดลอกข้อความนะครับ ก็กดจิ้มเลย อ่ะ เสร็จแล้วผมก็เข้าไปที่ตัว Facebook แล้วก็ไปที่ Marketplace ใช่ไหมครับอ่ะ Marketplace แล้วก็โพสต์ขาย อ่ะแล้วก็โพสต์อะไรครับ ผมโพสต์ขายนะ อาจจะเร็วเร็วนิดนึง แล้วก็เพื่อนๆไปไล่ตามดูแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยืดยาวอ่ะตัวนี้ปุ๊บนี่สิ่งเลือกสินค้า แล้วผมก็เลือกรูปภาพ รูปภาพก็เอาอันเมื่อกี้เลยที่ผมทำมาขึ้นไหมอ่ะรูปภาพไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะรูปภาพมารูปภาพมาแล้วนะครับ ก็จิ้มเลยจิ้มปึ๊บปึ๊บเข้าไป แบบนี้ผมจิ้มอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อ่าแล้วก็เมื่อกี้คัดลอกข้อความมาแล้วใช่ไหมครับ ก็เอาชื่อมาวางนะครับ แล้วก็เอาชื่อมาวางข้างล่างด้วยอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะอีกทีหนึ่งแล้วก็กดอ่าเลือกเลือกลงมานะครับ ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยผมก็จะเลือกเป็นอ่าผมก็จะเลือกเป็นเป็นกทมไว้ก่อนอ่ะอย่างนี้ผมเลือกกทมนะครับ ก็ ก็เลือกเป็นกทมอ่ะกทมก็ได้พิมพ์ให้เห็นชัดๆนะครับ กรุงเทพอ่ะผมอ่ะโทษทีผิดนะครับกทม กรุงเทพแบบนี้อ่ะนะครับ แล้วผมก็กดใช้ นะครับมันก็จะขึ้นเป็นกรุงเทพมาให้เราเห็นไหมขึ้นมาเป็นกรุงเทพให้เรา แล้วก็ สภาพของสินค้าก็คือเป็นสินค้าใหม่นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเครื่องประดับแล้วก็นาฬิกาข้อมือถูกต้องไหมครับ แล้วก็ไปดูเรื่องของราคานะครับ ราคานะครับ ผมก็ย้อนออกมา อันนี้อาจจะทำเร็วนิดนึงเพื่อนๆกดย้อนดูเอาแล้วกันนะครับ ราคาเนี่ยผมจะบวกเพิ่ม บวกเพิ่มค่าขนส่งไปเลยนะ เพราะว่าไม่ไม่ได้อยากให้ลูกค้า เสียเสียอารมณ์อันนี้คืออันนี้คือคือเทคนิคของตัวผมเองนะ ไม่ได้อยากให้ลูกค้าเสียอารมณ์ กับการที่อ้าว ทำไมไม่บอกว่ามีค่าจัดส่งเข้าใจไหมครับ อย่างอันเนี้ยนาฬิกาตัวนี้รวมกับค่าจัดส่งก็คือ ยี่สิบสอง บาท ก็จะตกอยู่ที่ร้อยเท่าไหร่ครับร้อยสิบ ร้อยสิบเจ็ดบาท เอ้ยสองร้อยสิบเจ็ดบาทใช่ไหมครับ ผมก็จะคัดลอกอันนี้คือสองร้อยสิบเจ็ดบาทนะ ผมก็กด กดแชร์ก่อน กดที่ตรงคำว่าแชร์นะครับ แล้วก็กดคัดลอก ข้อมูลตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเข้าไปนะครับ ใน Marketplace อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาคอนเทนต์ที่ผมได้มานี่แหละเอามาวางไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะครับ วางแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ทำอะไรนะ เสร็จแล้ว ผมมีเทคนิคเพิ่มให้ อันนี้คือเทคนิคลับนะ ผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านใช้เทคนิคหรือเปล่า เดี๋ยวจะบอกว่าทำไม อ่า ฟังให้จบ ดูให้จบนะครับ เดี๋ยวจะรู้ว่าทำไม ถึงต้องทำแบบนี้นะครับ อ่า คัดลอกข้อความมา ทำไมถึงต้องเอาลิงก์ไปวางนะครับ อ่า เสร็จแล้วเมื่อกี้นี้สินค้าเราเท่าไหร่ครับ สินค้าของเราร้อยเท่าไหร่ อ่า ดูหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ ค่าจะส่งเท่าไหร่ครับ ค่าจะส่งยี่สิบสองบาท อ่ะ หนึ่งเก้าห้านะเดี๋ยวกันผิดนะครับหนึ่งเก้าห้าบวกยี่สิบสองบาทนะครับ ก็อ่ะถูกแล้วสองร้อยสิบเจ็ดบาท ก็จะเป็นนะครับสองร้อยสิบเจ็ดบาทอ่ะ ผมจะเขียนว่ามีเก็บเงินปลายทางตลอดนะครับ มีเก็บเงินปลายทาง แล้วก็ผมจะใส่ตรงนี้เข้าไปด้วยก็คือพิเศษสำหรับคนที่ อยากได้ส่วนลดเพิ่มก็คือจะเป็นคนที่ใช้ส่วนลดในครั้งแรกเนี่ยนะครับเขาจะได้ถ้าเขาซื้อเอง เขาจะได้ส่วนลดสามสิบบาท อ่าสามสิบบาทเท่ากับถ้าเขาเอามาเป็นส่วนลดตรงนี้เขาจะไม่เสียค่าจัดส่งและได้ได้รับส่วนลดอีกแปดบาทเท่ากับเขาจะซื้อสินค้าตัวนี้ไม่แพง ไม่แพงเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะคัดลอกข้อมูลตรงนี้นะครับเอาไปวาง นะครับเอาไปวางใน แทนตรงนี้แทนเห็นไหมแบบนี้ นะครับเหตุผลเพื่ออะไรนะครับ เพื่อเวลาที่เราแชร์ลิงก์อันนี้ออกไปในกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับลิงก์อันนี้ ลิงก์อันนี้เนี่ยนะครับ จะโชว์ ในกลุ่ม ต่างๆซึ่งเวลาที่ลูกค้าเข้ามาอ่านแล้วเขาสะดุดใจหรือเตะตากับกับคำคำนี้เนี่ยเขาอาจจะซื้อสินค้าเองเท่ากับนั่นจะทำให้เราได้ user เพิ่มได้ member ในการซื้อสินค้าเพิ่มแล้วเขาอาจจะไปซื้อสินค้าตัวอื่นเพิ่มอันนี้คือเทคนิคของผมเองนะคือทำให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กันเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้มีหลายท่านเนี่ยยังเคว้งคว้างอยู่กับเรื่องของการขายสินค้าไม่รู้จะขายยังไงอ่านมาก็เยอะทำก็เยอะแล้วก็ไม่ได้เห็นผลลองทำแบบรัวๆแบบนี้ดูก็ได้แต่ว่าอันนี้คือผมสอนมันก็เลยดูช้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำบ่อยๆนะครับ เอ่อมันจะตกประมาณ ไม่เกินสองนาทีอ่ะไม่เกินสองนาทีนะเสร็จ โพสเสร็จแล้วครับไม่เกินสองนาทีเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ขายของได้แล้วนะครับเสร็จแล้วตอนนี้มีอะไรไม่มีแล้วนะ อ่าแท็กเนี่ยต้องใส่ไหมผมก็ไม่ได้ใส่นะ อ่าถ้ามีแท็กอยู่ตรงจากตรงนี้ก็คือใส่แต่เนี่ยผมไม่ได้ใส่ผมไม่ได้ใส่นะแท็กเนี่ยนะครับ อ่าบอกเลยว่าไม่ได้ใส่แต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลาใส่ลงไปเลยใส่แท็กเข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาเลือกหมวดหมู่ก่อนหมวดหมู่เลือกแล้วราคานะครับสองร้อยสิบเจ็ดบาทอ่ะ นี่ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยอ่ะเสร็จแล้วผมก็จะเลือกเสร็จแล้วนะครับก็จะเลือกถัดไป อ่าถัดไป นี่แหละครับตรงคำว่าถัดไปเห็นไหมเขาจะมีกลุ่มให้เราเลือกพอมีกลุ่มให้เราเลือกเนี่ย เวลาที่มีคนเข้ามาในกลุ่มเนี่ยเขาก็จะคลิกดูหรือว่าคลิกซื้อได้ผมก็จะเลือกแชร์นะครับจะแชร์ได้ทั้งหมดนะครับ อ่า ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด กลุ่มอ่ายี่สิบเอ็ด กลุ่มนะของผมเนี่ยยี่สิบเอ็ด กลุ่มนะผมที่ผมแชร์ได้นะต้องบอกแบบนี้นะครับ อ่าผมกดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะโพสต์สินค้าอีกอีกอันหนึ่งให้ดูว่าผมโพสต์แบบรัวๆแบบไม่พูดอะไรให้เพื่อนๆฟังเลยนะแล้วก็ให้เพื่อนๆดูเอานะครับว่าเอ้ยผมโพสต์ยังไง ทำยังไงนะครับ แล้วใช้เวลาไม่นานจริงๆแล้วไม่เสียเวลานะครับได้ยี่สิบเอ็ดกลุ่มนะครับแล้วก็แชร์ไป ทีนี้ประเด็นต่อมาคือสินค้าที่เราเลือกที่จะเอามาขายเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือ สินค้ามันควรจะเป็นสินค้าที่ นะครับ อ่า ราคาไม่สูงจนเกินไปนะครับสามารถแตะต้องได้นะครับอืม แต่เราก็ดูว่าสินค้าตัวไหนที่มีคอมมิชชั่นสูงๆแล้วน่าสนใจแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสินค้าเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นสินค้าที่ อ่าอยู่ในไทยนะครับอ่าผมทีนี้ผมจะมาดูตัวนี้นะตัวที่เป็นตัวสายชาร์จเนี่ยอยู่ในไทยไหมอ่ะอย่างตัวนี้เนี่ยอยู่ในไทยอยู่ในไทยนะอยู่ในไทยผมจะขายสินค้าตัวนี้ ทีนี้ผมขายสินค้าตัวนี้แบบรัวๆให้เพื่อนดูแบบไม่ต้อง อ่าเรียกว่าอะไรนะ ดูตามแล้วกันนะครับดูตามว่าผมใช้เวลานานไหมในการที่จะแชร์สินค้าอ่ะพร้อมพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วก็ไปเลย อ่ะนะครับ เสร็จแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่า แต่อันเนี้ยคอนเซ็ปต์ของผมคือการโพสต์รัวๆ พอเราโพสต์รัวๆเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโพสต์ขายสินค้าเนี่ยนะครับได้ทีละเยอะๆมากๆ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เน้นว่าเอ้ยมันจะต้องมีเพราะว่าเพราะว่าอะไรหนึ่งคือเราแชร์กลุ่มอยู่แล้ว แล้วก็คอนเทนต์เนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้แก้ไขนะผมใช้คอนเทนต์เดิมเลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่ลูกค้าเขาเข้ามา search หรือว่าเขาเข้ามาค้นหาหรือว่าเขาเข้ามาดูเนี่ยในกลุ่มที่เราแชร์ไปเนี่ยเขาเจอแล้วเขาสนใจเขาจะทักเข้ามาเอง นะครับเพราะว่าจะมีลูกค้าเนี่ยที่เขาสนใจแล้วมาจากในกลุ่มเนี่ยนะครับ อ่ามันก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยจากหลายๆคนที่เข้ามาจากในกลุ่มเนี่ย นะครับ อ่าผม เปิดไล่ให้ดูคนนี้หาไม่เจอนะครับที่บางทีเนี่ยมันก็จะมีมาจากในกลุ่มแล้วเราเข้าไปไปกดพอเราเข้าไปกดใช่ไหมครับเราก็จะสามารถที่จะ อ่าอันนี้หรือเปล่าอ่ะอย่างอันเนี้ยนะครับเห็นไหมเนี่ย ถ้าเขาเข้าเขาถ้าเขากดซื้อเองเนี่ยเขาเลือกซื้อจากตรงนี้ได้เลยไหมครับอันนี้คือแหละคือเทคนิคที่ผมทำให้เพื่อนดูว่าเอ้ยมันมันมีมันมันมีความน่าสนใจนะครับที่เรา น่าจะทำเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันก็เอามาเอาเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้เองแล้วก็สอนทีมด้วยนะครับเอามาสอนให้เพื่อนๆเอาไปปรับแล้วก็เอาไปใช้กันเลย นะครับไม่มีความลับบนโลกใบนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับถ้าวันนี้ เราให้มากที่สุด เราแบ่งปันให้กับทุกคนมากที่สุดผมก็เชื่อได้ว่าทุกคนก็ น่าจะเข้าใจนะครับวันนี้เราทำวิดีโอหลายๆตัวขึ้นมาผมเองเนี่ยผมทำวิดีโอหลายๆตัวขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะถ่ายทอดองค์ความรู้แล้วก็เทคนิคที่ตัวเองเนี่ยได้มาเอาส่งต่อให้กับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอแค่กำลังใจอย่างเดียวก็คือด้วยการกด ถูกใจนะครับกด Subscribe ให้นิดนึงนะครับก็จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากแล้วที่ ทำวิดีโอออกมาให้แล้วก็เอาไปใช้งานกันได้นะครับโอเคก็ ฝากเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับผมด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนมียอดขายแบบปังๆไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากครับโพสต์มันขายไปเลยรัวๆๆเดี๋ยวจะมียอดวิ่งเข้ามาเอง นะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันในตัวไปสวัสดีครับ